สวัสดีครับ วันนี้ เรามีวิธี การขัดสีทองให้เป็นสีทอง เราจะใช้วัตถุดิบที่อยู่ในบ้านนะครับ ไม่ต้องไปซื้อ เอ่อที่อยู่ในตลาดนะครับ อ่ะเราดูวัตถุดิบในบ้านครับ ตอนแรกเราต้องมีน้ำ นี่เลย แล้วก็ อันนี้ครับ ยาสีฟัน อ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูครับ ตอนแรกเลย เราก็ต้องเอาไปจุ่มน้ำก่อน อ่า จุ่มน้ำ ต่อมา เราก็เอายาสีฟันเนี่ยครับที่อยู่ในบ้านเราเนี่ยอ่ะฟอกไป อ่า ฟอกไปก่อนนะครับฟอกไปก่อน อ่า อาจจะเลอะหน่อยครับ นี่เลยฟอกไป เราขัดขัดขัดเลยนะ อืม นะครับ ถ้าต้องการให้มันเงาวับเลยก็แช่ไว้นานๆครับ อ่า แต่อันนี้เราทำให้ดูเบื้องต้นนะครับ อ่าทีนี้เราล้างน้ำเลย อืมเราดูแหวนครับ เงาไหมครับ เงาวับ อ่า โอเค เดี๋ยวผมจะเอาผ้ามาเช็ดนะ เอาผ้ามาเช็ด อืมเป็นไงครับเอาเงาวับไหมครับโอเค ถ้าคุณไหนชอบนะครับ วัตถุดิบง่ายๆที่ทำตอนนี้นะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ได้ ขอบคุณครับ